สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับผมประจำช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการทำนายในซีรีส์ที่ว่าลักษณะเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมและดวงความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตาม เก้าพัน กว่าท่านแล้วนะครับผมเกือบเกือบจะ หนึ่งหมื่น ท่านแล้วนะครับเดี๋ยวครบ หนึ่งหมื่น ท่านนี่จะมีการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลนะครับส่วนวันนี้นะครับผมเวลาหกโมงเย็นนะครับทุกวันเสาร์นะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมอ่ะวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีมีนนะครับผมชาวราศีมีนได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะครับสวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็กิจกรรมรายวันนะครับผมให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปเรียกเอาไปทำนายให้นะครับผมในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะบอกให้ในคอมเมนต์นะครับว่าได้คิวเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาตั้งจิตอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมแล้วก็ ในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับลักษณะเนื้อคู่ที่ชาวราศีมีนจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมและดวงความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะครับเอาลักษณะเนื้อคู่ที่ชาวราศีมีนจะได้พบเจอก่อนเลยนะครับอ่ะขอลักษณะเนื้อคู่ ที่ชาวราศีมีน จะได้พบเจอนะครับผม ในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอลักษณะเนื้อคู่นะครับโอ้ลักษณะเนื้อคู่นะครับผมที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ของชาวราศีมีนนะครับผมจุดเด่นแรกจุดใหญ่ของเขาเลยเป็นสายบู๊ครับผมเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนอย่างรุนแรงนะครับผมถ้าลองเขาได้ตัดสินใจที่จะทำอะไรนะผมเขาจะทำแบบสู้ไม่ถอยนะครับผมใครขวางหน้าหน้าอินหน้าผมนี่ ไม่สนใจเลยนะครับผมเนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะยอมใครง่ายๆนะครับผมถ้าใครพูดอะไรมาแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เนี่ยเขาพร้อมจะลุยเขาพร้อมที่จะแบบว่าชนชนเป็นชนนะครับผมคุณจะเจอกับว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีสายบู๊นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากพอสมควรแต่ก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีวิสัยทัศน์ทัศนคติอะไรดีมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเขาเลยมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างจะสูงมากๆนะผมแล้วก็เป็นคนที่มองการไกลด้วยนะครับผมเป็นคนที่วิสัยทัศน์ค่อนข้างจะดีนะผมเวลามองอะไรเขาจะไม่ได้มองแค่วันสองวันนะเขาจะเป็นคนที่มองไปโอ้โหไกลลิบเลยนะผมบางทีรู้สึกว่าไกลเกินไปด้วยซ้ำไปนะผมเป็นนักวางแผนตัวยงแล้วครับผมเป็นนักวางแผนนักบู๊สู้ไม่ถอยนะครับผมไม่ว่าจะใครต่อตะใครหน้าไหนเนี่ยเขาพร้อมที่จะชนถ้าเขามองว่ามันเป็นมันเป็นอะไรครับมันเป็นสิ่งที่มาขัดขวางความสำเร็จในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการงานการเงินหรือความรักก็ตามนะผมเวลาที่เขาจะได้ตัดสินใจทำอะไรนะผมเขาจะเป็นคนที่มองอะไรไปไกลๆอยู่เสมอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ใครมาขวางทางเขาเขาเลยไม่ไม่คิดจะสนใจเลยนะครับผมเขาจะมุ่งมั่นแล้วก็ปักธงไปที่อนาคตนะครับผมจะไม่ใช่คนที่บอกว่า เหมือนกับจะมองปัญหาแค่เล็กน้อยแล้วก็อะไรครับจะมาหยุดเขาได้นะครับผมเขาจะเป็นคนที่ไม่สนใจนะผมเขามองไปที่จุดที่เขาจะต้องการจะไปแล้วก็ทำได้ทุกวิถีทางเพื่อที่เขาจะไปให้ได้นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนที่ยืนหยัดจริงๆนะครับผมมีทั้งไพ่ห้าดาบขึ้นมาแถมยังมีไพ่ของตัวเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาอีกนะครับผมอีกใบหนึ่งก็เป็นสแตงครับผมคนคนนี้นะเป็นนักบู๊ตัวยงเลยจริงๆครับเพราะเป็นคนที่ยืนหยัดสู้ไม่ถอยตัวจริงเลยนะครับผมแล้วก็มีความอดทนค่อนข้างจะสูงมากๆซะด้วยนะครับผมถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะออกแนวแบบว่า working woman เลยนะครับผมความสตรองความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและจิตใจเรียกว่าอึดถึกและบึกบึนเลยนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับผมเขาจะเป็นคนที่ออกจากสนามแข่งขันเป็นคนสุดท้ายอยู่เสมอๆนะครับผมเป็นคนที่พร้อมจะต่อสู้พร้อมจะลุยทุกสถานการณ์นะครับและคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณพร้อมที่จะฝากนะครับผมพร้อมที่จะฝากแบบว่าอะไรครับสมมติว่าคุณไม่กล้าที่จะทำอะไรนะคุณบอกอ่าเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะผมเขาพร้อมที่จะเดินเข้าไปหาทันทีนะผมสมมติว่าเอ้ยคุณติดขัดหรือว่าคุณลังเลเอ้ยจะยังไงยังไงดีนะผมคุณแค่บอกเขาคำเดียวนะเขาพร้อมจะเดินเข้าไปชนเดินเข้าไปลุยกับทุกสถานการณ์เลยนะอ่ะเป็นตัวนักลุยตัวพ่อแล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะผมอ่ะให้บทสรุปจุดเด่นของเขาก็เหมือนแทบจะเหมือนทุกใบคือแทบจะไปทางเดียวกันทุกใบเลยนะครับผมเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานสู้ไม่ถอยนะครับผมพร้อมจะลุยกับทุกปัญหาและอุปสรรคนะครับผมไม่กลัวความล้มเหลวไม่กลัวความพ่ายแพ้นะครับผมเขาจะทำอะไรเขาจะต้องเป็นที่หนึ่งเสมอแล้วเขาจะต้องอ่าเป็นผู้ชนะอยู่เสมอๆนะครับผมอาจจะเป็นจุดเด่นของเขาหลักๆเลยนะครับเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสู้ไม่ถอยไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมถ้าเขาลองได้คิดแล้วนะครับว่าเขาอยากจะทำอะไร เขาจะทำไม่หยุดจนกว่ามันจะสำเร็จนะครับผมไม่ว่าเขาจะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนก็ตามนะผมโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของความรักนะถ้าเป็นเรื่องของความรักคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากนะผมเขาถึงแม้คุณจะไล่เขานะครับผมถ้าเขาเป็นผู้ชายนะถึงแม้คุณจะไล่ออกไม่เอาคนคนนี้ก็เป็นนักตื้อตัวยงนะครับผมและเขาก็จะตื้อจนจนคุณเห็นความความพยายามของเขาจนได้นะผมถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็เช่นกันนะครับถ้าคุณได้ไปทำอะไรหรือว่าได้ไปแบบว่าอะไรมีเรื่องอะไรปิดบังเขานะคนคนนี้นะผมเอาตายแล้วผมเอาตายนะเขาจะสามารถใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะไปรู้ความลับของคุณจนได้นะครับผมมาเป็นนักบู๊ตัวยงแล้วก็พร้อมจะชนในทุกสถานการณ์นะครับผมอาจจะเป็นลักษณะเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าลักษณะเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ คนคนนี้อย่างที่บอกจริงๆนะครับผมเขาไม่กลัวใครเลยนะครับผมไม่ว่าใครจะทำให้เขาเจ็บปวดทำให้เขาผิดหวังหรืออะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่แล้วผมคนคนนี้พร้อมที่จะลุกขึ้นแล้วเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอๆนะครับผมเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเอามากๆนะครับผมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่พร้อมบวกพร้อมลุยในทุกสถานการณ์แล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวความล้มเหลวเอาซะเลยนะผมไม่กลัวว่าเออใครต่อให้สมมุติว่าเขามีเพื่อนนะแล้วเพื่อนหักหลังเขานะครับผมเพื่อนหักหลังเขาเพื่อนทำให้เขาผิดหวังเขาก็ไม่แยแสนะครับผมพร้อมที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็วแล้วเขาก็พร้อมที่จะพบคบคนใหม่ได้ทันทีเช่นกันนะครับผมและคนคนนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะเป็นคนที่ลืมง่ายนะผมเขาเป็นคนที่ลืมง่ายเขาเป็นคนที่พร้อมจะให้อภัยผู้คนอยู่เสมอๆนะครับผมค่อนข้างจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีค่อนข้างจะมีความมั่นคงในตัวเองสูงมากนะครับผมถึงแม้ว่าบุคลิกภายนอกเขาจะดูแบบว่าเหมือนลุยเหมือนเด็กเหมือนไม่คิดอะไรนะผมแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนคิดวิเคราะห์ไต่ตองเอาไว้ก่อนอยู่เสมอๆแล้วเป็นคนที่มองการไกลเอามากๆด้วยนะผมแต่เขาเป็นคนที่มองไปแบบว่ามองปักธงไปข้างหน้านึกออกไหมครับมองไปว่าเขาจะต้องสำเร็จในตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สนรายละเอียดปลีกย่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครมาทำให้เขาผิดหวังทำให้เขาเจ็บปวดแต่ว่าไม่ได้ทำให้เขาอะไรครับบั่นทอนจิตใจอะไรเขาได้เลยนะผมมีความแข็งแกร่งทางจิตใจมากๆนะครับผมต่อให้ล้มไปในวันนี้พรุ่งนี้เขาก็จะกลับมายืนใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งอยู่เสมอๆนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับสำหรับลักษณะเนื้อคู่ที่ชาวราศีมีนจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมโอ้โหคุณจะเจอกับสายแกร่งมากเลยนะครับผมอึดถึกและบึกบึนจะเป็นคำนิยามของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามสำหรับเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูดวงความรักของคุณกับเขากันบ้างครับผมเอามาดูฝั่งเขาก่อนนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณนะครับและคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาสำหรับเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนนี้นะครับอ่ะขอความรู้สึกนะครับของเนื้อคู่ที่ชาวราศีมีนจะได้พบเจอ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยนะครับผม ความรู้สึกของเขานะครับผมที่มีให้กับคุณนะครับเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขารอคอยมาอย่างยาวนานนะครับผมความรักของคุณจะผลิดอกออกผลไปอย่างรวดเร็วมากแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากนิสัยของเขาด้วยนะครับผมนิสัยของเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่กล้าบวกกล้าลุยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักของคุณจะไปได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่านิสัยของเขาจะติดความแบบว่าความแบบว่าใจร้อนความอะไรต่างๆนานาบางทีคุณก็จะหงุดหงิดกับความเป็นตัวของเขาเช่นกันนะครับผมเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับเบรกตัวเองไม่ค่อยจะได้นะผมในบางครั้งเนี่ยก็จะดูแข็งมากเกินไปนิดนึงนะครับผมดูดุเกินไปหน่อยอาจจะเป็นข้อเสียของเขานะแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยเขาก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณอยู่เสมอๆนะครับผมอ่ะคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนเดียวที่เขาจะเบาให้มากที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่านักบู๊คนนี้จะค่อนข้างจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับเขานะครับผมเป็นคนที่เขารอคอยเป็นคนที่จะทำให้ความรักเนี่ยผลิดอกออกผลไปอย่างรวดเร็วมากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้เขาจะไปแข่งคนอื่นถึงแม้เขาจะไปบู๊ล้างผลาญแล้วก็ไปชนกับทุกสถานการณ์แต่กับคุณนะครับผมจะเป็นคนที่เขาอ่อนโยนอ่อนหวานมากที่สุดแล้วนะครับผมเขาคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นหนุ่มหรือสาวที่ค่อนข้างจะโรแมนติกมากพอสมควรเหมือนกันนะครับถึงแม้ภายนอกเขาจะมีความเป็นนักบู๊แต่กับความรักหรือกระทั่งกับคุณนั่นแหละครับผมเขาจะค่อนข้างมีคำหวานๆมีคำโรแมนติกให้อยู่เสมอๆนะครับผมแล้วเขาก็จะเป็นคนที่รักคุณเอามากๆซะด้วยนะครับผมมาถือไพ่ตัว Lover นะครับผมเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะนักบู๊คนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสายลุยถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมใครก็ตามนะผมแต่คนคนนี้จะเป็นคนที่แสดงออกชัดเจนถึงคำว่ารักนะครับผมเขาจะรู้ได้เลยว่าเขาควรจะวางตัวกับคุณแบบไหนนะครับผมควรจะทำตัวน่ารักกับคุณยังไงนะผมอาจจะเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะมีความแข็งจะมีความแบบว่าแกร่งอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่ว่ากับความรักมีความโรแมนติกมากไม่ใช่น้อยเช่นกันนะครับผมโดยเฉพาะกับคุณคนเดียวที่เขาจะยอมให้อยู่เสมอๆนะครับผมนะคนคนนี้นะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมใครแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงแค่ไหนก็ตามนะผมแต่คุณจะเป็นคนเดียวที่เขาจะยินดีที่จะพูดคุยด้วยอีกครั้งเสมอๆนะครับผมพร้อมที่จะให้อภัยพร้อมที่จะมีเรื่องอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็พร้อมที่จะให้โอกาสคุณอยู่เสมอๆซะด้วยนะครับผมถือว่ามีความมีความโรแมนติกมากพอสมควรกับเรื่องของความรักนะครับผมซึ่งขัดกับบุคลิกภายนอกของเขามากๆบุคลิกภายนอกของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนแกร่งเขาจะเป็นคนอึดถึกและบึกบึนแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับเขาอาจจะเป็นคนอึดถึกและบึกบึนเขาก็เลยมีความอดทนค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาได้รักใครเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคนรักไม่ใช่น้อยเช่นกันนะครับสำหรับคนที่คุณจะได้เจอสำหรับเนื้อคู่ของชาวราศีมีนนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณอีกนะครับสำหรับลักษณะเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ของชาวราศีมีนนะครับอขอความรู้สึกของเขา ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับชาวราศีมีนอีกนะครับ โอ้ โอ้โห คนคนนี้ค่อนข้างจะหวานค่อนข้างจะโรแมนติกกับคุณมากพอสมควรเลยนะครับผมขัดกับบุคลิกภายนอกของเขาเอาซะมากๆเลยนะครับบุคลิกภายนอกของเขาเป็นคนที่ไม่ยอมใครเลยอ้ายหน้าผมเขาลุยนะผมแต่กับคุณเขาจะมีความเป็นผู้ให้มากๆนะครับผมเขายินดีจะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อคุณนะครับผมในบางคนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นสายเปย์คนหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นผู้ให้ที่ดีกับคุณอยู่เสมอๆนะครับผมแล้วเขาก็พร้อมที่จะมีคุณไปในอนาคตอยู่เสมอๆอ่ะคนคนนี้เป็นคนที่จริงจังอยู่แล้วนะครับผมเขาเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยจะแบบว่าทำอะไรเล่นๆนะครับผมเขาจะทำอะไรแบบจริงจังมุทะลุดุดันเพราะฉะนั้นเวลาที่เขามีความรักหรือว่ามีคุณอยู่ในหัวใจเนี่ยเขาจะมองไปในถึงเรื่องของการแบบว่าสร้างอนาคตหรือว่าอยากจะแต่งงแต่งงานกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เจอเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยขอคบไปเรื่อยๆขอดูกันไปก่อนเขาจะมาถึงปุ๊บเออแต่งกับฉันไหมอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าเขาคนนี้นะผมจะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตนะครับผมหรือในบางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่วนๆเวียนๆกับคุณมาหลายรอบแล้วก็เป็นไปได้นะผมอ่ะ Wheel of Fortune ขึ้นแต่ว่าเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ที่คุณตัดไม่ขาดไปทั้งชีวิตเลยก็เป็นไปได้เป็นเนื้อคู่ระยะยาวก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาในฝั่งเขานะผมเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆถ้าคุณเพิ่งจะพบเจอเขาคุณจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเหมือนกับได้พบได้เจอกันมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นไปได้นะผมความสัมพันธ์ของคุณจะไปกันอย่างรวดเร็วแล้วก็มีความสุขมากๆด้วยกับคนที่จะมาเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะหวานมากพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูความรู้สึกที่คุณมีให้เขาบ้างนะครับผมว่าคุณจะรู้สึกกับเขายังไงนะครับสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ให้ชาวราศีมีนนะครับผมอ่ะขอความรู้สึกของชาวราศีมีนกับคนคนนี้ด้วยนะครับผม ขอความรู้สึกของชาวราศีมีนนะครับ กับคนคนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับความรู้สึกของชาวราศีมีนนะครับผมคุณจะรู้สึกค่อนข้างอ่อนโยนมากกับเขาพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นสายบูนะคุณก็เลยต้องเป็นสายหวานนะครับผมคุณจะรู้สึกว่าเออกับเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่งานใหญ่หรือว่าเรื่องอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยเขาพร้อมจะลุยคุณก็พร้อมที่จะอ่า support เขาในจุดนี้เช่นกันนะครับผมคุณพร้อมที่จะใช้ความใจเย็นใช้ความนิ่งความสงบ สยบความเคลื่อนไหวกับเขาครับซึ่งส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนที่เขาแพ้ทางคุณก็เป็นไปได้นะครับผมคุณจะค่อนข้างมีความอ่อนหวานนะครับผมแล้วก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกเหมือนว่าอยากจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้กับเขานะครับผมให้เขาไปลุยเลยให้เขาไปบู๊เลยเดี๋ยวหลังบ้านฉันจัดการเองนะครับแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เช่นกันนะครับผมถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบงงงง โวยวายคุณก็จะใช้ความนิ่งใช้ความเย็นสยบจิตใจของเขานะผมทำให้คุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีเคมีที่ตรงกันมากพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่คุณจะมองตรงไปกับเขาอีกก็คือคุณจะไม่ได้มองอะไรแค่วันสองวันเช่นเดียวกับเขาเช่นกันนะครับผมคนคนนี้เนี่ยคุณจะอยากที่จะมีอนาคตกับเขาไปแบบระยะยาวนะครับผมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเออคนจะเหมือนกับแบบไม่อยากจะแบบว่ามามาหายเพราะคุณจะรู้สึกว่าค่อนข้างจะผูกพันกับคนคนนี้เลยนะอย่างที่บอกเพราะว่าไพ่ของเขาก็มี Wheel of Fortune ขึ้นนะครับผมแล้วก็เขาก็เป็นคนที่มองอะไรเนี่ยถึงแม้เขาจะดูมุทะลุดุดันก็ตามนะผมแต่เขาเป็นคนที่มองอะไรมองไปไกลซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่คุณกับเขาตรงกันมากๆนะผมคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการมองอะไรวิสัยทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะไปตรงกันแล้วก็ค่อนข้างจะมองอนาคตไปไกลๆเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เช่นเดียวเขาว่าเขาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญของคุณก็เป็นไพ่ของตัวอ่า judgment นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นที่รอคอยของเขาคุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นข่าวดีของคุณเช่นกันนะครับผมคุณจะมีความรู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจอย่างถูกต้องที่มีเขาเข้ามาในชีวิตนะครับผมแล้วคุณก็จะรู้สึกถึงความรักนะครับผมรู้สึกถึงความรักความเอาใจใส่แล้วก็อยากจะเริ่มต้นไปกับเขานะครับผมอย่างที่บอกเลยนะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็เลยจะไปกันอย่างเร็วมากนะครับผมเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความใจร้อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องการใครสักคนมาอยู่เคียงข้างตัวคุณเองคุณก็โหยหาเช่นกันนะครับผมทำให้คุณกับเขาเนี่ยเคมีค่อนข้างจะตรงกันและความรักความสัมพันธ์จะค่อนข้างไปกันอย่างรวดเร็วมากๆนะครับผมแต่เพียงแต่ว่าในบางคนอาจจะไปเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางทำให้อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆก็เป็นไปได้เช่นกันนะเพราะว่ามีไพ่ของตัว Nine of Wands นะครับผมอย่างไรก็ตามความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็พัฒนากันไปได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับถือว่าค่อนข้างจะหวานน่าดูพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับเนื้อคู่ของคุณและก็ความรักของคุณที่จะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับ ขอดวงความรักนะครับ สำหรับตัวคุณนะครับผมสำหรับตัวคุณนะโดยรวมๆคุณค่อนข้างจะมีความสุขกับเขามากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีวิสัยทัศน์แล้วก็มองไปอนาคตอย่างที่บอกนะว่าคุณสองคนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายหรือว่ามีการวางแผนอนาคตร่วมกันเนี่ยเป็นหลักเลยนะเป็นหลักยึดเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าด้วยนิสัยของเขานั่นแหละครับผมที่บางครั้งมุทะลุดุดันมากเกินไปหน่อยก็อาจจะสร้างความเครียดหรือว่าสร้างความแบบว่าไม่สบายใจให้คุณบ้างพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ก็จะไม่ใช่จุดใหญ่นะเพราะโดยรวมๆแล้วด้วยความที่อะไรครับหลายๆอย่างมันตรงกันหลายๆอย่างมันค่อนข้างจะไปในทางบวกคุณก็จะรู้สึกดีมากกว่านั่นแหละครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเขาลดในเรื่องของความบุ่มบามในเรื่องของความแบบว่ามุทะลุมากเกินไปหน่อยได้สักลงสักนิดนึงก็จะดีนะผมเพราะฉะนั้นแล้วคะแนนที่คุณจะให้ออกมามันก็เลยยังเป็นแค่เก้าเต็มสิบนะครับผมอาจจะติดกับเรื่องนิสัยของเขาที่มีความมุทะลุดุดันใจร้อนมากเกินไปสักนิดนึงที่บางวันเนี่ยอาจจะสร้างความเครียดแล้วก็อาจจะไปทำเรื่องทำราวให้คุณปวดหัวไม่ใช่น้อยได้เช่นกันนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนื้อคู่ของคุณคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆและความรักความความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนากันไปได้อย่างเร็วมากๆซะด้วยนะครับสำหรับชาวราศีมีนสำหรับลักษณะเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จบคำทำนายของชาวราศีมีนในหัวข้อที่ว่าลักษณะเนื้อคู่ที่คุณจะได้พบเจอในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงสำหรับในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ